โอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับอยู่กับผมบูอีกแล้ว นะครับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ <laughs> เชียร์เลยไปโอเคนะครับมาเล่น BlockmanGo เลยนะกูแค่ใส่ตอนแรกให้มีคลิปมันยาวถึง10 นาทีเฉยๆไม่มีเฮียอะไรหรอกมันจะได้เปิดสร้างรายได้ได้โอเค อินทูมา
I put my mask on, keep the two of me, gotta keep the nine high. Flexing my cash on, sticking true to me, I never had a gas.
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับอยู่ผมบูนี่คนเก่าคนเดิมอีกเช่นเคย นะครับซึ่งคลิปในวันนี้นะผมก็มาเล่น BlockmanGo เหมือนเดิมเลยอย่างที่กูพูดไปนะโอเค นะครับมา วันนี้ผมก็มาเล่นปกติเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับไม่ต้องโชว์เทปแอคสาวอะไรนะผมโอ้โห ช่องกูมีผู้หญิงดูด้วยหรอวะไม่น่ามี <laughs> โอเคนะครับมา โอเควันนี้ผมแบบเล่นปกตินะครับไม่มีไฮไลท์นะครับถ้ากูแพ้ก็นั่นแหละนะกูเล่นปกตินะครับไม่ได้ตัดตอนเทียบเข้ามาใส่นะครับผม เห็นผมในเทียบที่ผมตัดเอาแค่ตอนชนะมาใส่นะนะครับผม นะโอเค ถ้าเกิดว่าเสียงผมเบาก็บูสเสียงเอาแล้วกันนะครับพอดีว่ากู ไม่รู้ว่ามันเวลามันพูดมันเสียงเบาเป็นที่อะไรไม่รู้ใช่ <laughs> ไหมแหละนะครับผม นั่นไงนะครับ เฮ้ยผมลืมไปผมเป็นคนสุภาพนี่นะโอ้โหผมต้องแบบพูดแบบสุภาพนี่หว่าโอ้โหลืมโทษทีนะครับ โอ้โห มา โอเคไอแดงมาแทนผมเนี่ยครับเหตุผมที่ผมซื้อเบ็ดมานะครับเนี่ย เห็นเบ็ดไหมครับทุกคนผมจะใช้เกี่ยวตูดมันนะครับโอ้โหเฮีย พูดคำว่าเยอะแล้วโอเคช่างเถอะ นี่ไงอ่ะเอาเฮียไม่ตก จุ๊บจุ๊บนี่ไง ตกไหมโอเคสวยตายไหมน่ะ เฮียตาย <laughs> ตายเฉยเลยโอ้โหโคตรหนุกเลยครับน้องๆโอ้โหใครเป็นน้องมึงเนี่ย โอเค มาครับห่วยโดบยาก่อนนะโดบยาโอเคไป let's go เดี๋ยวเราไปพังเตียงมันกันนะครับหวังว่าจะไม่มี obsidian นะ เฮ้ยชื่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นไงไอ้เหี้ย obsidian โอเค มา โอ้โห ดูจาก skin แล้วเป็นแกน่าจะตึงนะครับเพราะฉะนั้นกูจะล่อมันมาแล้วก็เอาเบ็ดเกี่ยวไอ้จิ๊บโดดก่อน ลงมาเลยเพื่อนโดดลงมาเลย เลยโอเค กูว่าตานี้สีแดงชนะแน่เลยเฮียแม่ง abuser สัตว์ abuser เชี่ยอะไร โอ้โอเคนะครับ นับวันก็ยิ่งบ้านะครับผมเนี่ยใส่สี ไม่ต้องใส่ใจแล้วกันนะ โอเคมาผมก็ต้องรอดูไปก่อนนะเห็นไหมตรง โอเคตอนนี้ใส่น้ำเงินนะครับมานะครับด้านซ้ายนะเห็นไหมครับโอเคนี่ครับเตรียม paraglider ไว้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ใส่กันนะครับใส่กันครับสีแดงครับดูที่ชื่อนะครับดูที่ชื่อ นะนี่ครับโอ้โหกำลังวิ่งใส่กันแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้สีแดงวิ่งหนีไปครับโอ้โห เป็นไงครับตอนนี้เตียงจะแตกหรือไม่นะครับโอ้โห โอเคผมก็ ใช้เวลานี้ตอนที่สองสีกำลังสู้กันอยู่ก็แอบไปหลอยเตียงสีฟ้าเลยดีไหมเนี่ย นะครับผมโอเค ครับเดี๋ยวดูทีท่าก่อนนะครับเดี๋ยวกูพุ่งขึ้นไปแล้วแม่งตบกูตกแน่ แหมตายสิ นะครับ โอเค โอเคผมไปฟาร์มสีนู้นดีกว่าเนี่ย <laughs> โอเค let's go นี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมว่าผมจะทำ10 นาทีนะคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าคลิปตัดจบตอนไหนก็แปลว่ากูทำแค่นั้นนะ <laughs> ก็ผมอยากให้คลิปมันถึง10 นาทีอ่ะผมเห็นอามาเขาทำ10 นาทีผมก็เลยจะทำตามไม่ใช่อะไร เพื่ออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะโอเค ไป Let's go โอ้โหใครมาวางบาร์บี้ไว้ตรงนี้วะเนี่ยนี่ไงทุบทิ้งแม่งเลยโอเคนะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานนะผมห้าวขึ้นเยอะนะครับจังหวะนี้ พอดีว่าพี่แบบเก่งเกินไงแค่แม่ง ทั้งแบบ3 เทอมติดแม่งกูแบบ 3-4 เทอมติดแม่งกูไม่ติดสักวิชาครับไม่ติดศูนย์ไม่ติดหลอสักวิชาครับน้องๆคือแบบพี่ตึงเกินนะครับน้องๆโอ้โหไม่อยากจะโม้นะฮะ <laughs> นะครับก็ไม่ยากนะครับ ถึงกูจะเรียนไม่เก่งแต่กูก็ส่งงานทุกงานนะครับมันก็แบบมันก็ได้อยู่แล้วครับผม นะ โอเคโอ้โหสีฟ้าต่อมาหาพี่อย่างงั้นเลยโอ้โห ช่วยเจ้าฉันขั้นได้อย่างงั้นเลยไม่เห็นเบ็ดที่อยู่ในมือฉันเลยกูไม่ได้ถือนี่หว่า โอเคล่อมันมานะล่อมันมา ไฟบอลเอาไม่ปา นั่นไง โอเคมาครับเล็งเป้าให้ตรงหน้าจอไอ้จิ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ กูน่าจะกระโดดลงไปข้างล่างก่อนค่อยดึงนะครับ แต่ดูจากสภาพชุดเกราะแล้วน่าจะมี paraglider นะเนี่ยจังหวะเนี้ย ทำยังไงดีวะทุกคน โอเคเฮียบล็อกหมดชิบหาย น่าจะฟาร์มเหล็กมาเยอะๆใจสิโอเค นะครับเฮ้ยโอ้โหไม่โดน ตอนนี้ผมก็ชนะแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดว่าคนน่ะเห็นตรงด้านบนไหมที่มีรูปเตียงอ่ะถ้าเกิดว่าคนมีน้อยกว่า8คนก็แปลว่าชนะแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนน้อยกว่า8คนแปลว่าแรงเราจะขึ้นนะครับผมจะขึ้น1ดาวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเล่นเพื่อให้ชนะเพื่อให้แรงขึ้นหรอกนะครับ แค่เล่นให้เหลือคน8คนก็พอนะครับผมไม่ค่อยโดดฆ่าตัวตายก็ได้ ซึ่งตอนนี้กูตายเลยก็ได้แต่กูไม่ทำเพราะว่ากูทำคลิปอยู่ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นผมเล่นปกตินี่คือแบบ โอ้โห นี่ไงเนี่ย ตามกูมานะเว้ยเฮียกูวิ่งแบบไอสัตว์วิชาจิงโจ้สมัยเก่ากูวิ่งกระโดดจิงกาสามตลกตกคอหักตายเอ้ยไม่ตายดีแก โจ้โอ้ย อุ้มมาดิครับ นี่ไงฮะไอ้แม่งไม่ตกนี่ไงโอ้โหเบียดแม่งโดนเนื้อไอสัตว์เมื่อก่อนยังดีดไกลอยู่เลย เอาไปไหนเอา นี่ไงอ่ะ อีกโอ้โห โอเคตัดมาตาต่อมาครับท่านผู้ชมครับมา โอ้โห โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะว่าชิวๆไปเหมือนเดิมเลยนะครับผม <laughs> ดูเหมือนกูเป็นคนดูเหมือนมีเรื่องน่าปวดหัวให้ใจสินะครับผม ขนาดคนอื่นก็ปวดหัวแบบ นะไปแก้วิชานั้นวิชานี้เพื่อจะไปเรียนทำงานแบบโอ้โห ปวดหัวสอบโอเน็ตมึงดูกูไอ้เหี้ยกูแบบโคตรชิวอะครับน้องๆโหยพี่นี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย <laughs> แต่สักพักก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าโอเน็ตกูได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ตายดิ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับกูก็ไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วนะครับกูแค่ขอให้จบม.6 ก็พอนะครับกูก็แบบไม่มีอะไรมากนะ นี่ครับ กูก็ไม่รู้กันว่าช่องกูจะโดนปิดตอนไหนนะครับเพราะว่าแบบ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่ากูแบบนะ คือถ้ากูมีงานทำแล้วกูก็อาจจะเลิกทำช่องไงเพราะงั้นกูเลยต้องแบบ นะเล่นๆเอาไว้ก่อนนะครับผม ก็ไม่รู้กันว่ากูจะได้งานจริงๆไหมนะครับ <laughs> โอเคนะครับแต่ขอให้ได้แล้วกัน ครับ ทำ YouTube สูเสริมไงเนี่ยนะครับผม ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย โอเคไอ้จิ๊บปุ๊บ อุตส่าห์วางกับดักเอาไว้แต่ นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานก็มีอะไรจะพูดเยอะนะแต่ก็แบบ เอาเกมก่อนแล้วกันจึ๊บจึ๊บปุ๊บ คิดใจปุ๊บ OP สอดของพี่ได้เลยน้อง แต่ไอซี OP สอดนั่นไม่จบเปล่านี่ไงเข้าหลังก็ตีให้ตีไม่โดนจ้อโอ้แตกไปโอเค เพื่อนกูโดดลงไปข้างล่างใช่ไหม โอ้จริงด้วย แล้วกูจะสวนทำไมวะ <laughs> โอเคมานะครับ จังหวะนี้นะก็รู้สึกว่าทางสีแดงจะไม่มีคนอยู่นะเนี่ย เห็นจากการมาบุกฐานเราแล้วน่าจะไม่มีคนอยู่ ทันเนี้ยอยู่ตรงกลางกันหมดเลยโอเคไปลอยเตียงแล้วกัน <laughs> ไปลอยเตียงกันนะครับผม โอเคไป จึ๊บ ไม่มีใช่ไหมไม่เห็นกูใช่ไหมโอเคไปลอยเตียงครับทุกคน <laughs> โอเค นะครับ โอเค ไป let's go บอกเลยระดับยุทธศาสตร์แล้วต้องไว้ใจพี่นะครับ โอเค ไปมังกรใครวะเนี่ยช่างมาเถอะ โอเคมีคนอยู่ฐานนะครับ รู้สึกว่าพี่แกจะฟาร์มอยู่เพราะฉะนั้นผมจะลงไปแบบเงียบๆลงไปยังไงให้ไม่เจ็บวะ ช่างแม่งลงไปทุบเตียงเลยกัน จิ๊บปึ๊บโอเคอัปเดตใหม่เอาดาบทุบเตียงได้นะครับทุกคน นะครับ ลืมบอกไปว่ามันเอาดาบทุบเตียงได้โอ้ยอย่าตีกูนะอย่าตีกูนะโอ้โหดูดิครับโคตร stupid อะ ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยผมหันมาตีแบบชนะแล้วเนี่ยโอ้โหเลือดผมเหลือหนึ่งอะเมื่อกี้นะครับผม โอเค นะครับกูก็โม้ไปนะครับผมไม่มีอะไรมากนะ ก็เก่งก็ผมก็เก่งแค่ในเกมแหละสำหรับผมอะ <laughs> นะผมชีวิตจริงผมก็ไม่ได้อะไรมากครับผมแบบผมกากจะตายนะครับผมผมโดนแบบคนอื่นรังแกทุกวันนะครับผมแบบคือแบบผมแบบเป็นคนอ่อนแอไง นะครับผมนะครับเห็นไหมผมเป็นคนดีนะครับผมไม่เคยทำร้ายร่างกายใครนะครับผม ยกเว้นเอาไม้กวาดยัดปากคนอื่นอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งช่างมาเถอะ <laughs> โอเคนะครับผม เมื่อกี้ผมโม้นะครับถ้าเป็นคนที่ทำจริงๆเขาไม่พูดให้ได้ยินกันหรอกนะครับผมนะครับใครเขารู้ว่าผมขี้โม้นะ โอเคผมเป็นคนดีนะเพราะฉะนั้นกดติดตามช่องผมด้วยนะผมโอเคผมจะลงคลิปทุกวัน ก็ไม่หรอกนะ <laughs> โอเคทุบเตียงโอเคทุบเตียงแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองตายแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะถึง10 นาทีแล้วโอเคฆ่าคนเลยเพื่อนโอเค10 นาทียังไม่รู้ช่างแม่งค่อยไปตัด